สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Auto Vibes ช่องที่รวมเรื่องราวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร รถถังเครื่องบินรบและนวัตกรรมใหม่จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาไปดูการเปรียบเทียบพลังทางทหารของสองประเทศเพื่อนบ้านแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในปี 2025 ใครจะเหนือกว่าใครจะมีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าและหากเกิดความขัดแย้งขึ้นจริง ใครจะได้เปรียบในสนามรบสมัยใหม่ ไปติดตามพร้อมกันครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกำลังทหารใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มีกำลังพลประจำการกว่า 360,000 นาย และกำลังสำรองอีกหลายแสนคนขณะที่ประเทศลาวซึ่งมีประชากรประมาณ 7 ล้านคนมีกำลังทหารประจำการราว 30,000 นายเท่านั้น แม้จำนวนกำลังพลจะต่างกันมาก แต่ลาวก็มีข้อได้เปรียบในด้านภูมิประเทศ เพราะเป็นประเทศภูเขามีป่าไม้หนาแน่นเหมาะกับการรบเชิงกองโจรและการป้องกันพื้นที่ ไทยถือเป็นผู้นำด้านกำลังรถถังในภูมิภาค โดยเฉพาะรถถังหลัก VT4 จากจีนซึ่งเป็นรุ่นทันสมัยที่มีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบป้องกันเกราะแบบ Reactive Armor และเครื่องยนต์กำลังสูงถึง 1,200 แรงม้านอกจากนี้กองทัพบกไทยยังมี M60A3 จากสหรัฐอเมริกาและ T-84 Oplot จากยูเครนซึ่งยังคงเป็นกำลังสำคัญในแนวรบ ส่วนลาวมีกำลังรถถังหลักรุ่นเก่ากว่าเช่น T-55 และ PT-76 จากสมัยสงครามเย็นแม้จะมีการปรับปรุงบางส่วนแต่ประสิทธิภาพก็ยังด้อยกว่า VT4 ของไทยอย่างมากอย่างไรก็ตามลาวมีการพัฒนายานเกราะล้อยางรุ่นใหม่จากจีนและรัสเซียเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการลาดตระเวนตามภูเขาและพื้นที่ห่างไกล ประเทศไทยถือว่ามีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับต้นๆของอาเซียนมีเครื่องบินรบหลัก Gripen C/D จากสวีเดนซึ่งมีระบบเรดาร์ AESA และขีปนาวุธ AIM 120 ที่มีระยะยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตรยังมี F-16 Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับการอัปเกรดระบบอาวุธให้ทันสมัย และเครื่องบินฝึกขับไล่ T-50TH จากเกาหลีใต้ที่สามารถใช้ในภารกิจรบเบาได้ด้วย ส่วนประเทศลาวมีเครื่องบินรบจำนวนน้อยส่วนใหญ่คือ Yak130 จากรัสเซียซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกโจมตีที่มีความสามารถพอใช้ในภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน นอกจากนี้ลาวยังใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi-17 และ Mi-24 สำหรับการขนส่งและโจมตีภาคพื้น เมื่อเทียบด้านอากาศแล้วไทยมีความได้เปรียบทางด้านจำนวน เทคโนโลยีและระบบสนับสนุนการรบ ในยุคปี 2025 นี้ประเทศไทยเริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศอัตโนมัติ และโดรนลาดตระเวนติดอาวุธกองทัพไทยได้เริ่มใช้งานโดรนสัญชาติไทยที่พัฒนาโดยนักวิจัยในประเทศ เช่นโครงการ TARES ซึ่งสามารถบินได้ระยะไกลกว่า 150 กิโลเมตร และติดกล้องตรวจจับความร้อนในขณะที่ประเทศลาวเน้นการพัฒนาความร่วมมือกับจีนและรัสเซีย โดยรับเทคโนโลยีบางส่วนเช่นระบบเรดาร์เคลื่อนที่และโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กแต่ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นลาวอาจไม่มีขีปนาวุธระยะไกลหรือระบบป้องกันภัยขั้นสูง แต่ได้เปรียบในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการได้รับการสนับสนุนด้านการฝึกทหารจากต่างชาติ ไทยมีฐานทัพเรือที่แข็งแกร่งทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีเรือฟริเกตนำสมัยเช่นเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงตากสินและเรือดำน้ำ S26T ที่กำลังเข้าประจำการจากจีนในอนาคตอันใกล้ขณะที่ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลจึงไม่มีกองทัพเรือแต่เน้นการป้องกันตามแนวชายแดนและการลาดตระเวนตามแม่น้ำโขงแทน ไทยมีความร่วมมือทางทหารกับหลายประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาจีนเกาหลีใต้และสวีเดนมีการฝึกผสมคอบราโกลซึ่งถือเป็นการฝึกขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคทำให้กองทัพไทยมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการรบสมัยใหม่ส่วนลาวมีความร่วมมือกับรัสเซียและจีนเป็นหลักเน้นการฝึกในด้านการป้องกันประเทศและการต่อต้านการก่อการร้าย ถ้าเปรียบเทียบกันในภาพรวมไทยเหนือกว่าลาวในแทบทุกด้านทั้งเทคโนโลยีการฝึกและอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ลาวมีความได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์และความร่วมมือที่แน่นแฟ้นกับมหาอำนาจอย่างรัสเซียและจีนดังนั้นหากเกิดความขัดแย้งจริงรูปแบบการรบอาจแตกต่างจากที่หลายคนคิดเพราะลาวอาจเลือกใช้ยุทธวิธีกองโจรหรือสงครามแบบไม่สมมาตรเพื่อรับมือกับกองทัพที่ใหญ่กว่า เมื่อมองในภาพรวมปี 2025 ประเทศไทยยังคงเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ทั้งระบบอาวุธที่ทันสมัยการฝึกทหารระดับสากลและความพร้อมด้านเทคโนโลยีส่วนประเทศลาวแม้จะมีกำลังจำกัดแต่ก็มีจิตวิญญาณแห่งการป้องกันประเทศ และกำลังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินรบ แต่คือความพร้อมของคนในชาติที่จะปกป้องผืนแผ่นดินของตัวเอง ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้เราทำไทย vs ประเทศไหน ต่อไปพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Thai Auto Vibes ช่องของคนรักเทคโนโลยีทางทหาร